เจมา เจมา เอ้ารองเท้าเข้าหน้าต่างเปิดจ้ะทุกคน ไหลไปอีก เจไหมถอดสอง นี่แหละจ้ะ โอ้โห ตัวคูณเท่าไหร่ในรอบนี้ คูณ22ไปจ้ะ
さすがだわ。任務はすべて、感情は無用。
เท่าไหร่ เมกะวินไปแล้ว
素晴らしい。
1,452 คน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่เกมเกอิชานะ
ようこそお客様。
เกมใหม่ของค่ายสล็อต PG นะจ๊ะ
お待ちしておりました。
วันนี้มีทุนมาทั้งหมด 620 นะเพื่อนๆทุกคน เรามาเริ่มต้นไปกันที่เบส10 วันนี้เรามาเปิด auto กันเลยดีกว่า สำหรับเกมนี้นะ ตัวคูณมันจะอยู่ข้างหน้านะ ไอ้ตรงหน้าต่างข้างหน้า เหมือนว่าถ้าแตกซ้ำที่เดิม3ที หน้าต่างมันจะเปิดมั้ง 2ทีเปิดทุกคน นาทีที่3 4 5 ก็ตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่เห็นไหม แล้วเขาก็จะเอาตัวคูณทั้งหมดมาสะสมกัน คูณ18ช็อตแรกเลยจ้า
よくここまで。<laughs> 私の刃を恐れよ。
เปิดมาก็คูณ 18เลยทุกคน เท่าไหร่มาดูกัน
<laughs> 素晴らしい。
891 จ้ะเพื่อนๆ ไปต่อ นี่ ล่มมาจ้ะ ไหลไปอีก ตัวคูณมาแล้ว คูณ 4
<laughs> お見それしました。
ช็อตนี้ไม่หนักเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
さすがだわ。
นี่ล่มมา ตัวคูณแถวแรกเปิด ไปต่อ เนี่ยแหละ ไปอีก เจมา หน้าต่างเปิด ไป รองเท้ามาแถว3ไม่มา
尊敬に値します。
ไปอีกจ้ะ โอ้โห เคเต็มกระดานเลย รองเท้าเข้า มีดมาไหมแถว3
才能がありますわ。
โอ้โห มาเข้าช็อตเดียวแล้วก็เงียบเลยทุกคน คิวไหม คิวมาแถว2 เอมาอีก ลุ้นไม่เข้าเลยทุกคนวันนี้ เอาล่มเต็มกระดาน
<laughs> お見それしました。
ไปจ้ะ ไปจ้ะ เกลือจ้ะ ลุ้นอะไรไม่เข้าเลยจ้ะ มีดมาเต็มกระดาน วายเข้าไหลต่อ เอมาไหมแถวแรก เอแถวแรกก็ได้ เอามีดก็ได้จ้ะแถว3สวย โอ้ ตัวคูณฉ่ำๆเลยรอบนี้ คูณ 14ไปจ้ะทุกคน
尊敬しますわ。任務はすべて、
เท่าไหร่เท่าไหร่
感情は無用。
โอ้ 1,477 เพิ่งจะบอกว่าเขาเกลือเมื่อกี้เองนะ เข้าแล้ว เข้าแล้ว เอาล่มมาอีกแล้ว เอแถว2มา วายเข้าก็สวยสิ ไหลเจต่อทุกคน จึ๊บ คูณ12อีกแล้วจ้า
よくここまで。<laughs> 私の刃を恐れよ。
ไปไปยาวไป โอ้ super mega win ไปแล้วจ้ะ
<laughs> この 満足感は最高だわ。
1,764จ้ะเพื่อนๆ เอ้ยไปเอมา เอเต็มกระดาน คิวมาแถว3สวยเจมาเจมา เอารองเท้าเข้าหน้าต่างเปิดจ้ะทุกคน ไหลไปอีก เจไหมแถว2นี่แหละจ้ะ โอ้โหตัวคูณเท่าไหร่นี่รอบนี้คูณ22ไปจ้ะ
さすがだわ。任務はすべて、感情は無用。
เท่าไหร่ เมกะวินไปแล้ว
素晴らしい。
1,452คน เนี่ยขอแค่แบบมันเข้าอ่ะตัวคูณเปิดแค่นั้นเอง เอา scatter scatter อีกตัวหนึ่ง ไม่มา ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าหมุนฟรีเลยนะทุกคน ล่มมาแถว3สวยจ้ะ มาเจมาแถว3เอ้ยวายเข้า ไหลเจต่อ ไหลเกอิชามีดมาแถว2ตัวคูณเปิด อันนี้คูณจุกๆเลยเพื่อนๆทุกคนคูณ20 ไปจ้ะ
才能がありますわ。
เข้าอีกแล
この満足感は最高だわ。
้ว ล่มมา ไหลคิว รองเท้ามาแถว3วายเข้า ตัวคูณเปิดอีกไหมวายเข้าอีก ไหลมีต่อเอาคูณเพิ่มเอา ไปอีก คูณ20อีกแล
尊敬しますわ。
้ว ช็อตนี้จุกๆเลยนะคูณ20 3,190ทุกคน
素晴らしい。
ออโต้อีก5ที อยากจะปรับเบ็ดเหลือเกิน อุ๊ย scatter เข้าไหมเรียบร้อยจ้ะ กะจะปรับ bet อยู่แล้วเชียว
この瞬間を
10 free spin
大切にしましょう。
กำลังบอกว่าช่วงนี้เขาไม่เข้าหมุนฟรีนะทุกคน ไปไหลไปจ้ะเรื่อยๆจ้ะ เอมาแถว3
よくここまで。 <laughs> この満足感は最高だわ。
525 เคมา เคไม่เข้าอ่ะแถวแรกอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นตัวคูณสะสมด้วยนะทุกคน
さすがだわ。
คูณค้างอยู่ที่หน้ากระดานเลย
素晴らしい。
ทีแรกกะว่าจะปรับเบ็ดแล้วไปต่อนะ เดี๋ยวหมดหมุนฟรีนี้เดี๋ยวเราพอกันดีกว่า ไหนๆเขาก็เข้าหมุนฟรีให้แล้ว จึ๊บ คูณ 30ไหลต่อจ้ะ
才能がありますわ。
ตัวคูณเพิ่ม โอ้ถ้าเขาเข้าหนักๆนะ
尊敬に値します。
ยังไงมันก็ได้นะอันเนี้ย เพราะเนี่ยตัวคูณทะลุ30ไปแล้วทุกคน คูณ40ไปแล้วจ้า
尊敬しますわ。私の刃を恐れよ。
จบไป
任務完璧だわ。
10 free spin 1,596
ようこそお客様。
โอเค ยังไงเดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะพี่ๆ
お待ちしておりました。
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะ วันนี้น้องบวกมา 11,718 แล้วเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า